เปิด ปิด ดาวหางฮัลเล่เธอดาวหางฮัลเล่ลองดูนะ มีคาราโอเกะดาวหางฮัลเล่จริงปะ รอก่อนไปทริปไม่มานะจ๊ะ หลังจากกลับจากทริปสามวันนางมาจ้า ตอนไปทริปเรายังต้องถอดไฟแมนนวลอยู่เนาะ ดับไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้มาแล้วนะคะ เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด ขึ้น โอ ที เอ ให้อัพแล้ว อ่ะ อัพเลย ตอนนี้อยู่บ้านละ
บอกเลยนะว่าอัพกี่นาที
อัพ ยี่สิบสี่ นาทีใช่ไหม
จะไม่สามารถขับขี่ได้
อืม กดอัปเกรดได้เลย อ๋อ นั่งดับรถให้ด้วย
มีอัปเกรดได้ไหมแบบว่าแบบเหมือนโทรศัพท์เลยนะ
ใช่ เดี๋ยว รอให้น้องอัปเดตเสร็จก่อนละกัน เดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่าน้องทำอะไรได้บ้างนะคะ เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด ปิดไฟ Daylight นะคะ เข้าไปที่ตัวรถ แล้วก็ไปที่ ไฟส่องสว่างนะคะ แล้วก็เลื่อนมา แล้วก็ปิดตัวนี้นะคะ นี่ชนปิดอยู่เนาะ ถ้าเปิดก็ เอ๊บ เอาตำแหน่ง P เท่านั้น เธอยังไม่ P ให้ฉัน โอเค อ่ะ นี่นะ อ่ะ เห็นไหมคะ อ่ะ เห็นไหม เปิด ปิด โอเค ตอนนี้นะ BYD เขาฟังเสียงเราแล้วนะคะ สำหรับชาวแคมป์เราไม่ต้องไปถอดปลั๊กแมนนวลแล้วนะ เรามีสวิตช์เปิดปิดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องเสียงสังเคราะห์นะคะ เสียงสังเคราะห์สามารถปิดได้ตรงนี้ นี่ รูด รูดนิ้วลงมานะ แล้วก็อยู่ตรงนี้เลย นี่ เป็นรูปรถแล้วก็ลำโพงไปข้างหน้านะคะ สามารถอยู่หน้าโฮมก็ได้ ทำอะไรก็ได้ เป็นคีย์ลัดนะ อยู่ตรงไหนก็ได้ เป็นคีย์ลัดรูดมาแล้วก็กด <laughs> พักหน้าจอไวมาก มันยังไม่ทันโฟกัสเลย เอออ่ะเธอเออกดให้แล้วกัน
อ่ะเออกดให้นะ อ่ะปิดนอนเลย
โอเคปิด เดี๋ยวชนจะไปอยู่ข้างนอกให้ดูนะว่าเสียงถูกปิดแล้ว โอเค เห็นไหมคะ รถไฟฟ้าคือเงียบกริบ อ่ะ ถอยหลัง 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 ถอยหลังเลย ถอยเลย ถอยเลย เงียบกริบ โอเค ไหนลอง ลองกลับมาเปิดอีกทีนึง กลับมาเปิดอีกทีนึงนะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบเสียงเดิมนะคะ นี่ เป็นไง เป็นไง เสียงรถแห่ไม่ไหว ไปไหนชาวบ้านก็มองอ่ะ อีกอันหนึ่งนะคะที่มาใหม่เลยก็คือ BYD Store นะคะ ก็จะคล้ายๆกับ Apple Store แล้วก็พวกเขาเรียกว่าอะไรอะ Play Store ใช่ไหม เออ นั่นแหละเอาไว้
เอาไปโหลดแอปเอา
เอาไว้โหลดแอปต่างๆ แต่นี้เป็นแอปของน้องนะคะ เดี๋ยว มีอะไรบ้าง BYD Store นี่ไงมีคาราโอเกะกับ Browser อ่า นี่มีให้โหลดคาราโอเกะ
โปรดตรวจสอบว่ากุญแจอยู่ในรถหรือไม่
กุญแจอยู่นอกรถตอนนี้
เอาออกไปไม่สนใจ
เอาเผื่อมันไม่ให้อัพอ่ะ ไม่ได้เลยอ่ะ ลอง เดี๋ยวลองโหลดคาราโอเกะปุ๊บ อุ้ยโหลดไวจัด โหลดไวจัด อุ้ย อ๋อ ต้องติดตั้งอีกทีนึง
ถ้าเขาปิดประตูมันก็จะร้องอย่างเงี้ย
เออ เอ้า ติดตั้งเสร็จแล้วเหรอ เปิด อ๋อ คือฉันต้องไปซื้อไมค์เหรอ อ๋อ ถ้าไม่ซื้อก็คือร้องคาราโอเกะไม่ได้เหรอ อ่าอ่าฉันยอมรับไปก่อน อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ เอาเพลงอะไรดีนะ อ่า Let it go อ่ะลองดู ร้องเพลงตอนนี้ อ๋อ ได้อยู่ แต่หมายถึงว่า
เปลี่ยนประตูนะ
อ่าอ่า
ขัดจังหวะ
โปรดตรวจสอบว่ากุญแจอยู่ในรถหรือไม่
โอ้ เลิศอ่ะ Let it go Let it go อ๋อ มีเพลงไทยป้าอยากรู้ อ่า
มีภาษาไทยด้วยนะ
ไหนอ่ะ
ไม่มันเป็นแบบว่า
โอ้ ภาษาไทย อ๋อ มีเพลงไทยจ้ะ ขอ ขอปิดเสียงก่อน เอานี่ อุ๊ย ดาวหางฮันเล่ เธอ ดาวหางฮันเล่ ลองดูนะ มีคาราโอเกะดาวหางฮันเล่จริงปะ กดร้อง ลองฟังกันนะคะ อุ้ย อ้าว จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอ นี่ร้องเพลงไม่ค่อยเก่งนะ <laughs> ยังไม่มีไมค์ด้วย ปฏิทินจากนี้มีไว้เพื่อนับวัน นี่มีเพลงอัปเดตนะ
เสียงข้างนอกเขาตึบ
นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ขอร้องหน่อยค่ะร้องหน่อยค่ะ <laughs> เป็นอะไร ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ ฉันว่าต้องไปเอาไมค์เธอ เราต้องไปซื้อไมค์ BYD แล้วล่ะ
อ๋อต้องโดนตกแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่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 ฉันไม่ได้คุยกับเธอ ฉันไม่ได้คุย
คำว่า ไม่ BYD เหมือน Hi BYD อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออ
ได้ไหม
ฉันไม่ได้
พูดแบบอื่นได้ไหมขออภัย
ไม่ใช่
ฉันไม่
รีบแล้ว
ไม่ก็รีบตอบซะด้วย โอ้
เพลงว่าเป็นทางบทเพลงรอเจอให้เธอได้ฟัง
โอ้ พอพอพอ ให้เขาดูหลาย ๆ เพลง พอพอ นี่สลักไม่เป็นรองก็มีนะ เอ้ย รักแรก อุ้ยมีแต่เพลงใหม่
มันเอามาจากอะไรเนี่ยเออ
ๆอุ้ย เธอ ไม่ซื้อที่ไหนอะ
ไม่ต้องเข้าแล้ว
ต้องเข้าสู่แล้วไม่ต้องเข้าแล้ว ต้องไปซื้อไม้นะทุกคน เสียบ ยู เอส บี แล้วก็ร้องเลย เดี๋ยว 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 ถ้าวันหยุดเดี๋ยวชวนไปซื้อไม้อะ
วันนี้พี่ชีวิตด้วยกัน เธอจะไม่ได้ไหมที่เราพันไปผ่าน ยิ้มและหัวเราะด้วยกัน
อันนี้เขาให้รอหรือสวดเขา
ทะเลาะกันบางครั้ง แต่มันก็ดีเธอว่าไหม
เขาไม่ได้ให้สวดมนต์นะ
เป็นยังไงเราจะเหมือนเขา
เธอทำให้ BYD ดูแย่
เราจะยังรักกันหรือเปล่าถ้าไม่ปล่อยมือกัน เธอกับฉันวันนี้จะเป็นอย่างไร
ขอโทษเพื่อนๆที่ฟังด้วย
รักแรกมันลืม
หยุด เอาเลิศหนาอ่ะเนี่ยเพื่อนๆ เราสามารถ
เพลงใหม่ทั้งนั้นเลยนะนี่
อุ้ยไม่ใหม่ก็ไม่มีไม่ใหม่ก็มี
ไม่รู้แล้วรู้แล้ว
แต่ข้างบน
มันเอามาจากไหนอะว่ามันต้องเป็นเชื่อมกับแอปอะไรสักอย่างเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ดูใหม่ไปหน่อย
สุดยอดอ่ะ BYD เธอสุดยอด ฉันจะไปอุดหนุนไมค์เธอ
อืม
ต่อไปนะคะก็เป็น เดี๋ยวลองเป็นโหลดเบราว์เซอร์นะ เพื่อที่จะดูเว็บอื่นเนาะ หรือว่าดู YouTube นะคะ โอเค
ยูทูบไม่ได้มีแอปเป็นของตัวเองเหรอ
ก็ตอนนี้อาจจะยังไม่มี ก็เดี๋ยว เดี๋ยวโหลดไปก่อนนะ เดี๋ยวลองไม่ใช่หมายถึงว่า ตอนนี้ลองโหลดเบราว์เซอร์แล้วก็ลองเปิด YouTube จากเบราว์เซอร์ไปก่อน ข้อดีของรถไฟฟ้าเนาะก็คือมันสามารถที่จะอัปเดตตัวเองได้ตลอดเหมือนมือถือเลยนะ เหมือนเราก็จะได้ใช้อะไรใหม่ๆตลอดที่แบบที่ทาง ทางแบรนด์เขาออกมา เราก็จะสามารถใช้ได้ นะคะ ต้องตกลงใช่ไหมคะ อ่ะ เข้าสู่เบราว์เซอร์ โอเค เดี๋ยวชวนลองดูนะว่า โอ้ย เสียงลำโพงเบาหน่อย ว่าจะสามารถ ดู YouTube ได้ไหมนะครับ โอเคเลย คิดว่าได้แน่นอนมาเป็นช่องแบบนี้ล่ะ เราเปิดไฟหน่อยไหม มันจะดูสว่างจ้าหน่อยไหม โอเค อ่ะ YouTube มาแล้ว อ่า อ่ะ เอาสักอัน สักอัน อ่ะ เอชาก็ได้
ขยายเต็มหน้าจอได้
อ่ะ ขยายเต็มหน้าจอได้ไหม ได้สิคะ
ที่น้ำตามันไหล เพราะรู้สึกตัวสักที ว่าเธอไม่ได้รักไม่ได้
ก็ดูหนังสบาย
อ่า
สนอะไร
จอเบลอ
เออ
ฉัน
เลิศแล้วนะ เนี่ย ถ้ามันมาก่อนเราไปแคมป์นะ
หมดทั้งใจ
เพลินๆเลย
เพลินเลย
เขาคนเดียวเลยใช่ไหม
ไปแคมป์อีกรอบนึงไหม
ไม่มีใคร
<laughs> โอเค โอเค
นี่สามารถเมมได้ด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่ คือพอมาหน้าแรกสามารถที่จะกดเพิ่มตรงนี้แล้วเราก็เมมอันที่แบบว่าเราใช้บ่อยๆได้นะ นี่ฉันก็เมม YouTube เข้าไป อ่า เดี๋ยวชวนจะลองดูหนังออนไลน์นะ เอาแบบบ้านๆเลย เอาแบบบ้านๆแบบ ดูหนัง
<coughs> ดูเว็บเถื่อนนะ
เออ ดูเว็บเถื่อนอะทำไมอะทำไมอะดูหนังออนไลน์อะทำไมอะโฟคิงวะล่ะโฟคิง อ่า ว้าว ดูอะไรดีฮะ อ่ะ เฮ้ย ถ้าอย่างนี้ Netflix ได้ไหม อ๋อ ต้องได้สิ ต้องได้สิ มัน login Netflix ได้นี่ แป๊บนึงนะคะ อ่า มันต้องทำได้ทุกอย่าง Netflix โอเค เดี๋ยวชวนขอเข้าสู่ระบบ อ่ะ เดี๋ยวขอปิด อันนี้นิดนึง อ่ะ นี่ Netflix ต้องการส่งการแจ้งเตือนถึงคุณ อ่ะ อนุญาตได้ บันทึกรหัสผ่านไหม อ่ะ ได้ โอเค อ่ะ นี่ สบายล่ะ เห็นไหม อ่ะ ดูทรชนคนปล้นโลก เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าจะสามารถดู YouTube ขณะขับรถได้หรือเปล่านะคะ ลองนะอ่ะ
จ้า ไปนะ
ให้มันเล่นไปก่อน ขอโทษที่ไม่ได้ใช้ YouTube Premium <laughs> ยังไม่ได้ล็อกอินเลยอ่ะ แป๊บนึงสิ อ่า
อ๋อ เนี่ย
โอเค สรุปว่าไม่ให้ เพราะว่า เมื่อเพื่อความปลอดภัยก็คือให้ใช้โหมด
เกียร์พี
เกียร์ P Parking เท่านั้นนะ ก็คือพอใส่เกียร์ปุ๊บ ก็จะตัดออกหมดเลย
อ้าวแล้วไม่ได้คาราโอเกะอย่าบอกว่าไม่ให้เหมือนกันอ่ะ
คาราโอเกะน่าจะไม่ให้นะ
อ๋อเหรออ่ะลองลองดิ
อ่ะลองไหมล่ะอ่ะลองอ่ะ ก็ไม่น่าจะให้ร้องนะอ่ะ อ่ะร้อง
ไม่คิดว่าคน ข้างๆจะร้องอ่ะ เออคาราโอเกะไม่เป็นไรว่ะ
อ๋อ โอเค นี่ไงคะ เขาจะปิด ปิดเนื้อเพลงขณะขับขี่ แต่ว่า แต่ว่าเปิดเพลงให้เรา
อ๋อ
ก็คือเราร้องได้โดยที่ไม่มีเนื้อ
<coughs> ไม่ไม่อยากให้คนขับแบบว่ามาร้องเพลง
อ่า ไม่อยากให้คนขับมามองเออ
มามองมามอง
แต่ก็คือโอเค เพลงยังอยู่เนาะ
อืม
อืม โอเค สรุปนะคะ คาราโอเกะสามารถที่จะร้องระหว่างขับได้ แต่ว่าเนื้อจะไม่ขึ้น เพื่อป้องกันการที่คนขับหันมามองเนื้อเนาะ อืม แต่พอเนี่ยเราจอดปุ๊บเนี่ยเนื้อก็จะขึ้นกลับมาให้ทันทีนะคะ เป็นการแบบความปลอดภัย แต่เท่ากับว่าเวลาเวลาขับคนขับสามารถแหกปากได้ร้องคาราโอเกะได้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด ก็ถือว่า happy เดี๋ยวเราไปหาซื้อไมค์ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะมาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังนะคะ ไปเลย